รสนิยมลี้ลับ ณ ย่านเมืองเก่าที่ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมัธยมของฉัน มีร้านขนมหวานเล็กๆที่เพื่อนๆในชั้นต่างพากันกล่าวขวัญถึง ร้านรสนิยมลี้ลับ ไม่มีป้ายร้านที่โดดเด่นมีเพียงโคมไฟแดงสลัวที่แกว่งไกวหน้าประตูไม้เก่าๆ และกลิ่นหอมหวานปนประหลาดที่เชื้อเชิญให้ผู้คนก้าวเข้าไป ในร้านมีหญิงชราเจ้าของร้านที่ดูใจดี ทว่าดวงตาของเธอทอประกายลึกล้ำราวกับรู้ทุกสิ่ง เธอขายลูกอมรสวิญญาณ ที่เล่าลือกันว่าสามารถทำให้ผู้ที่กินได้พบเจอเรื่องราวประหลาดตามรสชาติที่เลือก ด้วยความอยากรู้อยากลองที่ครอบงำ ฉันจึงตัดสินใจก้าวเข้าไปในร้านแห่งนั้น ผลักประตูไม้เก่าๆเข้าไป เสียงกระดิ่งเล็กๆเหนือบานประตูดังกรุ้งกริ้งเบาๆ ภายในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมหวานแปลกประหลาดที่ผสมผสานกันจนยากจะระบุ หญิงชราเจ้าของร้านเงยหน้าขึ้นจากสมุดเล่มเก่าที่เธอกำลังอ่าน ดวงตาของเธอทอประกายลึกล้ำราวกับมองทะลุเข้ามาในจิตใจของฉัน ยินดีต้อนรับสู่ร้านรสนิยมลี้ลับ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ก้องกังวานในความรู้สึก มาตามหารสชาติแบบไหนกัน ฉันยืนนิ่งไปชั่วครู่ มองไปรอบๆร้านที่เต็มไปด้วยโหลแก้วบรรจุลูกอมหลากสีสัน บางลูกเปล่งประกายเรืองรองบางลูกดูมืดมิดและลึกลับ สายตาของฉันสะดุดเข้ากับลูกอมเม็ดหนึ่ง สีของมันเป็นสีเขียวมรกตเรืองรองราวกับมอสเก่าแก่บนก้อนหิน พร้อมป้ายเล็กๆที่เขียนว่า รสความหลัง หนู หนูอยากลองรสนี้ค่ะ ฉันชี้ไปที่ลูกอมสีเขียวเม็ดนั้นด้วยใจที่เต้นระรัว หญิงชรามองตามนิ้วฉันก่อนจะยิ้มบางๆ เป็นรสชาติที่น่าสนใจนะแต่จงระวังให้ดี ความหลังบางอย่างก็ไม่ควรถูกรื้อฟื้นขึ้นมา เธอหยิบลูกอมเม็ดนั้นขึ้นมาวางบนฝ่ามือที่เหี่ยวย่นของฉัน ฉันรับลูกอมมาแกะห่อพลาสติกออก กลิ่นดินชื้นๆปนกลิ่นเก่าๆที่คุ้นเคยลอยมาแต่จมูก ฉันอมลูกอมเข้าปาก รสชาติเย็นเฉียบและขมปร่าเหมือนรสชาติของความทรงจำเก่าๆที่เจ็บปวดก็แผ่ซ่านไปทั่วลิ้น มันไม่ใช่รสชาติที่น่าพึงพอใจเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นไม่นาน ชีวิตประจำวันของฉันก็เริ่มแปรผัน ทุกครั้งที่ฉันอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆ หรือแม้แต่ตอนเดินไปตามทางเดินในโรงเรียน เสียงหัวเราะแผ่วๆเสียงเพลงเก่าๆ หรือแม้แต่เสียงฝีเท้าที่เคยได้ยินในอดีตก็เริ่มดังขึ้นในหัว ตอนแรกมันเป็นเพียงความทรงจำเลือนรางที่ผุดขึ้นมา แต่ไม่นานมันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเหตุการณ์เหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งตรงหน้าฉัน ฉันเริ่มเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กกำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ภาพนั้นชัดเจนเสียจนฉันรู้สึกถึงลมหายใจ ความสุข ความผูกพันที่เคยมี แต่แล้วภาพก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นวันที่ฉันกับเพื่อนทะเลาะกันอย่างรุนแรงและเราก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย ภาพความเจ็บปวดจากวันนั้นฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัว ราวกับลูกอมเม็ดนั้นกำลังบังคับให้ฉันย้อนกลับไปเผชิญหน้า กับความจริงที่ฉันพยายามจะลืมเลือนไปตลอดชีวิต ยิ่งนานวัน ภาพและเสียงจากความหลังก็ยิ่งตามหลอกหลอนหนักขึ้น ฉันเริ่มแยกไม่ออกว่าอะไรคือปัจจุบัน อะไรคืออดีต ฉันเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นต่างๆยืนอยู่ตรงหน้า เผชิญหน้ากับความผิดพลาดที่เคยทำไว้ เผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า และเผชิญหน้ากับเพื่อนคนนั้นที่ฉันไม่เคยได้ขอโทษจริงๆ ฉันกลายเป็นคนเหม่อลอยไม่สามารถจดจ่อกับการเรียนได้ เวลามองผู้คนรอบตัวฉันกลับเห็นเงาอดีตของพวกเขาซ้อนทับอยู่ ราวกับลูกอมรสความหลังกำลังเปิดเผยประวัติศาสตร์ส่วนตัวของทุกคนให้ฉันเห็น ฉันรับรู้ถึงความลับ ความเจ็บปวด ความสุข และความผิดหวังที่พวกเขาเคยผ่านมา และมันหนักหนาเกินกว่าที่ฉันจะแบกรับไหว หัวใจฉันถูกบีบรัดด้วยความทรงจำของผู้อื่นจนแทบหายใจไม่ออก แกเป็นอะไรไปน่า เพื่อนคนหนึ่งทักขึ้นในโรงเรียนใบหน้าของเขาดูเป็นห่วง ช่วงนี้ดูเหม่อเม่อตลอดเลยนะ ฉันมองหน้าเพื่อน แต่ภาพที่เห็นกลับเป็นเงาของเขาในอดีตซ้อนทับอยู่ เป็นภาพที่เขากำลังนั่งร้องไห้อย่างเงียบงันอยู่คนเดียวในห้องเรียนเก่าๆ ฉันอยากจะพูดอะไรออกไปแต่คำพูดกลับจุกอยู่ที่ลำคอ เปล่า ฉันแค่ไม่ค่อยสบาย ฉันตอบปัดๆก่อนจะรีบเดินหนีไป ภาพอดีตที่ผุดขึ้นมาอย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้ฉันรู้สึกอ่อนล้าเกินกว่าจะรับมือกับใครได้อีก ในที่สุดฉันก็ต้องหยุดเรียนไปพักหนึ่ง เพราะจิตใจของฉันถูกความหลังกัดกินจนไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้อีกต่อไป ลูกอมรสความหลังไม่ได้ให้เพียงรสชาติที่แปลกใหม่ แต่มันได้ปลุกความจริงที่ฉันเคยพยายามจะลืมขึ้นมาเผชิญหน้า บังคับให้ฉันจมดิ่งลงไปในวังวนของอดีตที่ไม่มีวันหลุดพ้น เรื่องของลูกอมรสวิญญาณจากร้านรสนิยมลี้ลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งความอยากรู้อยากลองก็อาจนำมาซึ่งหายนะที่ไม่มีใครคาดคิด และบางเรื่องราว ก็ไม่ควรถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกเลย